3 เคล็ดลับในการเลี้ยงดูลูกมาแถมให้นะคะ ในบทเมล็ดพันธุ์แห่งรักงอกงามจากบ้าน episode 19 เชื่อไหมคะว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่ลูกต้องการมากที่สุดคือความรักความอบอุ่น ความเอาใจใส่และความห่วงใย หลายๆกรณีเราพบว่าสังคมก้มหน้าทำให้พ่อก็อยู่ทางลูกอยู่ทางแม่อยู่ทาง บางบ้านนะ อยู่ๆลูกก็เป็นซึมเศร้าเพราะอะไรปะเราไม่เคยมีเวลาที่จะดูและสัมผัส connect เราใช้คำว่า connect be there คืออยู่ที่นั่นกับลูกอย่างแท้จริง ขอให้พวกเราได้ทบทวนแล้วก็แบ่งเวลา quality time ให้แก่คนในครอบครัวข้อนี้มีความหมายมากนะ connect and care คือความลับข้อที่หนึ่งอยู่ที่นั่นเพื่อเขาเหล่านั้นจริงๆให้มีเวลาที่ดีๆโมงยามที่ดีๆเช่นเวลากินข้าวเวลาก่อนนอนนะคะ ได้คุยพูดคุยกันนะคะยิ่งถ้าลูกเล็กๆนะมันสำคัญมากๆเลยที่เราต้องเอาใจใส่ แล้วเวลาก่อนนอนเป็นเวลาที่อะไรปะเวลาที่เราจะฟีดข้อมูลดีๆใส่ให้ลูกได้เพราะฉะนั้นเด็กๆในวัยที่เขาอายุไม่กี่ขวบเนี่ยถ้าพ่อแม่สามารถได้อ่านหนังสือหรือเล่านิทานหรืออะไรเนี่ย ที่ทำให้เขาได้บ่มเพาะคุณค่าบางอย่างเช่นคุณค่าแห่งความดีงามคุณค่าแห่งความรักคุณค่าแห่งการให้ นะสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตในหัวใจของเขานะคะ ชับเขียนไว้อย่างนี้จริงในหนังสือนะคะหน้า346คนที่เราคบสิ่งที่เราเสพกิจกรรมที่เราทำกำหนดชะตาชีวิตของเรา เพราะฉะนั้น ทุกๆวันถ้าเรามีเวลาที่สัก30นาทีที่จะส่งต่อสิ่งดีๆให้ลูกของเรานะยิ่งถ้าเขาเป็นวัยเด็ก ชับว่าช่วงเวลาเนี่ยประมาณ 2-3 ขวบไปจนถึง10 ขวบนี่เป็นเวลาทองคำที่พ่อแม่เนี่ยจะอยู่ใกล้ชิดและประคบประหงมเขาเพราะว่าหลังจากนั้นไปเขาเริ่มโตแล้วเขาจะมีโลกส่วนตัวเยอะมากนะนี่คือเวลาทองคำเพราะฉะนั้นนะชับสนับสนุนมากๆเลยให้ผู้ปกครองอ่านหนังสือให้ลูกฟังเลือกหนังสือดีๆที่สร้างคุณค่าที่ดีให้กับลูก นะ แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญมากๆก็คือเมื่อกี้เราพูดถึงของการแคร์นะคะ อีกอันนึงคือเป็นโค้ชของลูกคำว่าเป็นโค้ชของลูกเป็นยังไงมันไม่ใช่สิ่งที่ยากเลยนะเป็นโค้ชของลูกคือ พูดฟังให้มากขึ้นคือชับว่าทักษะที่พ่อแม่ยุคใหม่ควรจะมีมากที่สุดก็คือฟังให้มากขึ้นค่ะ ก็คือเมื่อวานนี้เราคุยกันแล้วนะคะก้าวลงจากแท่นแปลว่าเรากับลูกไม่ได้มีชนชั้นหรือศักดิ์ศรีเหนือกว่ากันและถ้าเราถามเขาแล้วเราฟังเขาให้มากขึ้นนะอย่าเพิ่งรีบตัดสินลูกอย่าเพิ่งรีบตำหนิลูกฟังให้มากขึ้นเป็นเพื่อนกับลูกนะครอบครัวจะเป็นครอบครัวที่งดงามมากเลยเป็นโค้ชของลูกคือใช้คำถามค่ะพาเขาไปข้างหน้าด้วยคำถาม